消失了，它主要是以呃水冰的形式存在于月火星。
ในการผลักดันการพัฒนาองค์การนี้ โดยจัดโครงการ
ถ้าเป็นยาแผนปัจจุบันเนี่ยก็ไม่มียารักษา
矿物岩石中是否也存在？
จึงขอเชิญทุกท่าน
ท่านผู้ฟังต้อนรับ การศาลาวรรณกรรมค่ะ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาก็กลับมาพบกับดิฉันนะคะ ธนชพร อัครวัชระ
造的项目。那么好，它一
ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เอฟ เอ็ม เก้า
Cô ta có khóe mắt.
ลมพัดชอบวิ่งสั่นกิ่งลั่นโท
อ่านคำเตือนใน
พรบกองภาษีและรับประกัน
ได้ทุกอย่างก็
青年、中年，这个。
ออกลงมีหมดแค่นะ
Chỉ thoáng nhắm mắt thôi.
那完了，可能以后再也没有人跳。
เพราะว่าทหารนะครับทหารเขาคงมีสามัญสำนึกมั้ง นะ เป็นเสนาของโน้นเจ้าคุณระดับชั้นล่างนี่ควรจะเป็นเท่าไหร่ใช่ไหม
ความช่วยเหลือต่ออัฟกานิสถาน เคนยา แทนซาเนีย ซูดานใต้
ห้าสิบ เมกะเฮิรตซ์
พิเศษ สถานีวิทยุพระคุณแม่ที Shine and Ready Radio ความถี่ หนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์บริการชุมชนพิจิตร
หรือถ้าคุณจะเดินทางผ่านจังหวัดลพบุรี ชัยภูมิ เพชรบูรณ์ อำเภอหล่มสัก จังหวัดเลย สามารถรับฟังได้ที่สถานีวิทยุตำรวจภูธรภาคหกจังหวัดเพชรบูรณ์
เป็นเท่าตัวเลยนะ
ใช่ค่ะเก้าไร่ค่ะ
โอ้ เก้าไร่ได้
เอ้ยวิญญาณพ่อวิญญาณแม่ได้มาคอยอยู่ท่าน้ำเจ้าหลักสวนบุญ เห็นตาลูกเพิ่นพุ่น เห็นตาหลานเพิ่นพุ่นเข้ามาสักอดิจาลูกพ่อเอ้ย โอ้ยเข้ามาบังสกุลหาส่งไปนั้นหลายเจ้าอ๋อ บาดลูกเขานี่ตีพ่อกับแม่มาคอยฟัน